สวัสดีครับมาวันนี้นะครับเรามารีวิว เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับมาดูระบบของเรานะครับผม นะครับ ระบบของเรานะครับ ทั้งปั๊มน้ำเป็นระบบไฮบริด ทั้งใช้ระบบไฟฟ้าในบ้านนะครับ ก็คือใช้ได้สองระบบภายในชุดเดียวนะครับ แล้วก็ ไม่มีไฟฟ้านะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียวนะครับ ใช้พลังงานฟรีเลยนะครับ ก็คือจากแสงแดดล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำระบบไฮบริด แล้วก็ถ้าวันไหนฝนตกฟ้าร้องไม่มีแสงแดดนะครับ ก็สามารถใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไปขับปั๊มน้ำได้นะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็คือ จ่ายเข้าไปในในในบ้านได้ได้อีกด้วยนะครับ ตู้เย็นหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้าหลอดไฟนะครับ ดูทีวี นะครับ เรามาดูแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้เรากำลัง เปิดปั๊มน้ำอยู่เลยนะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ ความสูง สิบ เมตรนะครับ ความลึกลึกลงไปอีก แปดสิบ เมตรนะครับ ก็ตีไปประมาณ เก้าสิบ เมตร หรือเกือบร้อยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนครับผม ใช้แผงสามร้อยวัตต์ทั้งหมด หก แผงนะครับ อนุกรมกันนะครับ ครับ ที่สูงเลยนะครับ ทีมงานเราไปติดที่สูงเลยนะครับ แล้วก็สายไฟสองเส้นนี้ที่เห็นนะครับ ก็คือต่อเข้าไปใช้ในในบ้านได้อีกนะครับ ไกลมากๆเลยนะครับ นี่คือบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำบาดาลความลึก แปดสิบ เมตรนะครับ ให้กำลังสูงก็ให้กำลังส่งน้ำก็ สามพัน ลิตรต่อต่อชั่วโมงนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ทีมงานเรายินดีติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า หรือ ไลน์ นะครับ ไลน์ ก็ WP Solar Cell นะครับ ยินดีรับติดตั้งทั่วไทยครับผม